เอาสวัสดีครับคุณแม่ครับผม
จ้าสวัสดีจ้า
อ้าวคุณแม่เสมอนี่ของเขียนให้ผมเขียนให้ซ้ำหนึ่งนี่แม่
กันแล้วได้แล้วค่อยมาเออนี่เห็นปะแล้วมาลาง
น่าเขียนให้ล่างความดิของผมน่ะ
เออเออ
ซ้ำเลขเด้เท่าก็ศูนย์
อ่า
แล้วของพ่อใหญ่ว่าบ่บ่ลง
ศูนย์สี่ศูนย์ห้า พ่อใหญ่ใบบ่ลงแม่นบ่
บ่ลงเบิ่งแล้วบ่บ่มี
อ่ายกจังไรแม่ยกจังไรเออเห็นว่าของเขียนให้ล่างศูนย์สี่ศูนย์ห้า
จ้า เออ เออ
อ่า
ลางเด้อค่อยว่า
อืมอืมนั่นพี่น้อง
เออ
อ่าเข่าเต็มเต็มอีกแล้ว
เลขรถเจ้าคักๆตัวนั้นน่ะ
โอ้นั่น
ห้าศูนย์คักๆตัวเลขรถพ่อ
เออ
มหาเฮงตัวนั้นเห็นบ่นี่
ฝันอยู่มันฝันว่า
อืม
อืม
ขับรถไถน่ะบัดไปไปเอาแต่ใบป้ายทะเบียนมันเลขห้าบ่เอาห้าศูนย์น่ะ
อ่ะ อ่าโอ้
ก็เลยว่าบ่เอาก็ซื้อไว้สิบตัวอยู่
อ่า งวดที่ผ่านมาพี่น้องเขาหาศูนย์ฟันล่างอีกต่างหากเลยพี่น้องเด้อสำหรับแม่เสมอ เอามาหาแล้วพี่น้องแต่ว่าบ่อยู่ เนาะ อ่ามื้อนี้ก็เลยถือโอกาสโทรมาหาคุณแม่เพราะว่าจะไปหน้าแล้วพี่น้องเนาะก็เลยถือโอกาสขอเวลาจะเข้า
อืม บ่โทรมามาก็ไปอีหลีแล้วบ่เห็นกันแล้วนำหากันแล้ว
อ่า เออ เตรียมตัวแล้วเตี้ย
<laughs>
โอ้ เอางวดนี้ ฝันไปไหมฝันไป
อันก็ว่าฝันอยู่ดอก ฝันคืนก่อนก็ฝันอยู่แต่บ่ว่าอันเมื่อคืนนี่ฝันจำได้
โอ้
เออฝันฝันยาวอยู่
อ่ะ เข้าเรื่องเลยเด้พี่น้องเอ้ย
อ่าเอาเขาเลี้ยง
เข้าเรื่องเลยยันคุณแม่เพิ่นเสียเวลา
อืม เออ
เนาะ
อันฝันว่า จากมันไปหยังดอก
อืม
ไป ไปแล้วบัดนี้ไปไปมัก ไปมักผู้ชายผู้หนึ่ง
โอ้โธ่
อืมไปมักอันเอ้ยน้ำได้บ่เฮือบ่
เอ้ยได้รถผู้ใดได้แม่มักพระบอก
เออ มักดาราพุ่นเด้อ
นี่
มักดาราพุ่นเด้อ
เออก็ว่าได้แม่ล่ะ
อืมเออ
มักไผก็สามารถเฮามักกันได้เนาะมันสิเป็นอีหยังความฝันเนาะ
เออมักบัดนี้ เออมักก็จนว่าได้อันได้เป็นหยังกันพุ่นละอืมมักผู้นั้น
มักดาราดัง โอ้มักดาราดัง
มักดาราดัง
โอ
อืม้ แต่ว่ามักเขาหลายหลายเด้
เออมักแข้ง
แม่นี่มักเขาหลายจนนำไปหาเขา มองเขาอยู่น่ะนำไปหาเขา
โอ้
มองเขาอยู่มันเป็นบ้าน เป็นบ้านของของพ่อ
เออ
พ่อปู่แม่ย่า
โอ้หอบหอบเสื้อหอบผ้านำเลยแม่นบ่แม่นี่เว้าเยอะนี่
อืมอัน เออ กับอา อัน กาก็บ่ได้หอบเสียหอบผ้าจะตั้งใจว่าสิไปเบิ่งไปหยังเขาคือบ่มาหาเฮา
ติ โอ
ก็เลยไปเบิ่งห้มองอยู่หมองเจ้าเขาบัดนี้เลยไปเบิ่ง
อ้าว
บัดนี้เป็นอัน ผู้นี้เพิ่นมากับหมู่ว่าซั่นมากับหมู่หลายคนอยู่ บัดนี้บ้านบ้านของปู่ของยานกับอานี่อาผู้เราไปเมียงนอกอ่ะนะ
อืม อืม
อืมอาผู้เราไปเมียงนอกแล้วเพิ่นอยู่อยู่บ้านหลังนั้น
ครับ
บัดนี้ก็เลยถาม เอ้าอัน นำมาเบิ่งที่นี่เป็นหยังคืออันบอกไปหาคือให้แต่ทางนี้มาหาก็เลยวาจั่งซี้
เออ
อัน จนได้เป็นผัวเมียกันพุ่นเด้ กับโอ้กับนั่นอันดาราผู้นี้
โอ้โท เออ
อัน
ความสัมพันธ์นี่ลึกซึ้งเลยว่าเถอะ
เออเออจนได้เป็นผัวเมียกันจนว่าโอ้ยอันเป็นหยังบุพะนะอัน
อืม
เราเป็นวินวินเวียนเวียนระวังสินะเอ้าพะนะผู้หนึ่งเลยว่าเอ้าบ่แม่นอันวินวินเวียนเวียนบ่แม่นสิมีลูกมีเต้าติพะนะว่านั่นน่ะเอ้าพะนะว่าอืม
อืม โอ้ย ตั้งสี่ตัวสามตัวแตกของแม่
ไปเออเป็นหยังคือว่าจังซั่น อัน คือมีตั้งแต่กูเที่ยวมาหาเขาเขาคือบ่เที่ยวมาหากูเลยไปเห็นเขานอนป่วยอยู่
โอ
นอนเป็นไข้เป็นหนาวเป็นป่วยโอ้ยพะนะว่านอน
้
แนวผู้ชาย ผู้บ่าวเบี้ยเนี่ยมันผู้สูงผู้ใหญ่เนาะ
อ่าอ่าอ่า
จอย
มา
เสียกับบ่นุงอืมจอยเสียกับบ่นุงโอ้ยก็ย้อนอันบ่ได้ไปหาน่ะแม่เนาะบ่สำบายก็เลยมาถามไปไห้น้ำเขาแม่เหลือตูนเขาแม่
โอ้สุข เออ อ่าอ่า
เออเฉพาะเจ้าบ่ได้ไปหาข่อยแล้วเนาะเออเจ้าเป็นกินแตะเหล่าหลายจังซั่นล่ะพะนะ
โอ
หมู่มันว่าน่ะ
้เออเออ
อันมันไปบ่ได้แล้วมันกินตั้งแต่เหล่า
อ่า
สั่นว่าว่า
ก็เลยสุขภาพบ่อันเต
เออ เออ บัดนี้ก็เลยนำไปเบิ่งไปเหลือตูนเขาบัดนี้ไปให้ นำเขาไปลูบไปกอดเขาแม่
ครับผม
เออไปลูบไปกอดเขาโอ้ยตาลีตูนเนาะพะนาวาก็ย้อนเจ้าบ่ได้ไปหาน่ะแม่เนาะก็เลยว่าจังซี่
อืม
อันแนวพูนพี่ก็คือเนาะว่าหาเขามีเมียน้อยเมียหยังแม่นบ่อืม
อ่าอ่าครับผม
อันเลยคือคือก็เลยว่าไปนำไปเบิ่งกันหน้ามันเป็นจังใดก็เลยไปไปบุรีพันอยู่อยู่จังคือจะอยู่ไฮ่อยู่หน้านี่ล่ะเนี่ย
อืมอืม
เฮียนปู่เฮียนย่าก็คือจังอยู่ทงอยู่ทานี่ล่ะอืม ปู่ย่าที่เพิ่นตายไปนั่นน่ะ
อืม ครับ
บัดนี้ผู้อ่านเราไปเมียงนอกก็เลยไปฝันเกี่ยวเล่าเล่าขาหักผู้ข่อยว่าน่ะไปเกาหลีเล่าขาหักก็เลยไปฝันเห็นเล่าอยู่หัน
ครับ อ่า
อยู่ในเหตุการณ์นั่นนำ
โอ
บัดนี้
้
ก็เลยว่าเอ้า ให้น้ำเขาจนเมีย จนเมียอันไปบ้านหลังนั้นปู่ย่าก็นั่งอยู่จังซี่ล่ะปู่ก็นั่งอยู่จังซั่นได้มานั่งอยู่คนละหม่องปู่กับย่า
ครับผม
เออนั่งอยู่คนละหม่องอาลีก็เลยไปถามอาลี ก็ไปเบิ่งไปหยังพะนะอาลีว่า
อืม
อัน นั่นน่ะกินแต่เหล้าพะนะว่าเพราะบ่ได้ไปไสมาไสละพะนะว่า
อืม มา
พ่อใหญ่นี่ก็มีเด้
โอ้โท
พ่อใหญ่นี่ก็มีเด้อยู่ในเฮียนหลังนั่นล่ะ
อ่าอ่าไป
แต่ว่าบ่ได้คุยกันกับพ่อใหญ่เด้
ครับผม
แต่ว่าอยู่ในเหตุการณ์อยู่เฮียนหลังนั้น
อ
อืมื
ม
บ่ได้คุยกันกับผู้นั้นมีแต่มามาคุกคีกับผู้นี้ล่ะผู้อัน
อ่าอ่า ผู้
ป่วยนี่ล่ะเออคุก้คีกับผู้นี้ก็เลยว่าโอ้ยก็ย้อนเนาะพะนะว่าอันก็ย้อนนั่นบ่ได้ไปมาหาสู่กันละเนาะเป็นไข้จังซั่นล่ะกินแตะเหล้าหลายข่อยเลยว่าจังซี่
ป่วยนี่โอ ไปน้ำกันคือกันมัน อืม ครับ
อืมบัดนี้ก็ฝันเห็นอาเลยไปถามอา ผู้อา ผู้อากัน เว้าให้ฟังจังซั่นจังซี่เว้าให้ฟัง ก็เลยเว้าไป บัดนี้ไล่ไปได้บัดนี้ ไล่ไปหมู่พวกมันก็มีเด้หมู่พวกอันบักเบี้ยนี่ก็มี
อืม อืม
หมู่พวกผู้ชายคือกันมีแต่ผู้งามๆดารามีแต่ผู้งามๆแต่ว่าจื้อหน้าได้แต่ว่าบักเบี้ย
อ่า อ่าดารานี่ติ อ่า
เออจื้อหน้าได้
อื
ว่าดอกเบี้ยเออบัดนี้มักเขาหลาย
ม ครับ
มักเขาหลายเห็นเขาบ่สำบายไปกอดเขาไปบายเขา
อื
เสียบ่นุ่งโอ้ยตะลิตูนเนาะก็เลยวางสิ
ม อ่าอ่า
เลยหายน้ำเขาจนว่าเมีย
โอ้ สะอื้นทบๆเลย
อ่าไห้เมียขึ้นมาเอา
<laughs> เออ
กูฝันตัวนี้เลยวางสิ
โอ้
กูฝันตัวนี้เลยว่าแต่เก่านี่คันฝันเห็นปู
ครับ
กับย่านี่
อ่า
ปูสิเป็นแปด
อ่า
ย่านี่สิเป็นเล่าตายอายุหกสิบสามปีย่านั่น
อ่า
ปูตายอายุ อายุ แปด แปดสิบสี่บ่
อ
ปูแม่นืแปดสิบสี่นี่นี่ละว่าแม่นแปดสิบสี่นั่นล่ะปู
ม อื
อืม
ม
อืม
อ่าผู้ยาหกสิบสาม
จ้ะ
ปูแปดสิบ
ปูแปดคันปูนี่ปูนี่ คันฝันนี่ปูบ่ตีหลายตัวเด้
ปีตัวไหนแม่
ตีแปด
ตัวเดียว
ตีตีแปดคันลักแปดก็คือแปดศูนย์แปดห้า
โอ
ปูนี่แปด้ศูนย์กับแปดห้า
อ่าปูนี่เตี้ย
ปูนี่ปูนี่เออตีกันฝันที่ปูปูเป็นแปดคันคันตายไปแล้วก็ที่เป็นศูนย์เห็นบ่
อ่า อ่า ครับ
อืมก็เลยก็ตีเส้นนี่ล่ะ
อ่าแปดหากันน้ำมูซ่านี่เตี้ย
จ้า จ้านี่แล้ว
อ
อืมก็เลยืตีจังสี่สุเทียฝันเห็นเล่าตีจังสี่
ม อ่าแปดบ้านรถเตี้ย
อืมจ้าอยากตีจังสี่
อ่า
นี่ละฝันเมื่อคืนนี่ มาจุดปุดลงมองอันเมียมองไห้นี่ละไห้ฟื้นขึ้นมานี่ละ
อื
เออเอาปะนะว่า
ม
กูฝันตัวนี่ปะนะว่า
อืม
กูฝันตัวนี่เลยวางสี่
ครับ
แต่ว่าอัน อัน นี่ละฝันชื่อได้แต่ว่าขึ้นมูนั่นถอยหลังไปพวกนั้น มันจื้อบ่ได้
จื้อบ่ได้
จ้าก็ถ้าถ้าเบิ่งว่าไปนอนบัดกลับมาก่อน
โอ้ อ่าวัดพระใหญ่ก่อน
จ้า
โอ
อันแต่ว่าคันคันแม่นคิดว่าคันเปียดสิยัง
้ อ่ะ
หากะสิยัง
โอ
เพราะว่ามั้นหาทั้งบนทั้งล่างดิ
ว่าหัน
จ้า
อ
มันืแปดหาสอง
ม น่ะ
ข้างล่าง ข้างล่างกะ
น่ะ หาศูนย์
หาศูนย์แน่เออ
ครับ คือว่าหา
บัดนี้ มันนี่คันศูนย์ศูนย์อาจสิขึ้นบนคิดว่าเนาะ
ติ
มันสิเปลี่ยนตากันศูนย์สิขึ้นบน้อืมคิดว่าได้นี่
โอ เอ้า เอาศูนย์ยังล่ะแม่
ศูนย์ได้ขึ้นบนคิดว่าคันเป็นศูนย์ เอ๊ะมันเปลี่ยนวนวิอยู่นี่เด้ข่อยว่าเห็นว่างวดก่อนน่ะ
<laughs> เออ
ยังน่ะก็ยังว่า สี่สองก็ออกไปแล้ว
เออ
สองหกก็ออกไปแล้ว ก็เลยวางสิเนาะ มันยังสองห้ากับ
เออ
สองเจ็ดสองแปดเด้
อ่า
ว่าอยู่เด้เว้าอยู่เด้
อ
อืมืว่าอยู่เด้
ม
เออไปเบิ่งในตำราไปเบิ่งในตำราแต่ว่าบ่มี
อืม
ตำราความฝันหันบ่มีสองห้า
อืม
หาสองก็บ่มี
อื ม
ลางเทียมันก็เข้าดีตำราฝันเนาะ
ครับ
ลางเทียก็เข้าทั้งบนทั้งล่างลางเทียก็บ่เข้า
ว่าบ่แน่บ่นอนแล้ว
เออบัดนี้ก็เลยว่าบ้า ได้ว่าเลขตัวนี้ข่อยบ่บ่ได้ฝันดอกตัวห้าศูนย์ศูนย์ห้านี่บ่ได้ฝันคือ
อ่า
อันเดียตูนเขาทหารนั่นน่ะเดียตูนเขาก็เลย
อื ม ดวงดวงแม่
เออ จ้ะก็เลยว่า
ฝันไปไหนก็ได้คือเก่าล่ะ
ก็เลยว่าสาธุเด้อไปดีถึงสุขเด้อ
อืม
อืมข่อยวางสีเนาะเลียตูนลูกไผหลานไผกะ
อืม
ตายกะภูมิใจอยู่ดอกก็เลยวางสีรับใช้ชาติก็เลยว่า
อืม
ก็ให้ไปดีถึงสุข
อืม
อืม
แต่ว่าเบื้องต้นมื้อนี้เนาะเบื้องต้นแม่ก็
ไปเกิดดี จ้า คือตัวนี้ล่ะ
หกสามนี่
จ้า
คือฝันเห็นยามใดออกยามนั้นบ่
แต่ว่า จ้าจ้าฝันเห็นย่ำใดก็ออกข้างน้ำนั่นของงานนี่
โอ
แล้วหกสิบ้สามปี
อ่า
ตายน่ะหกสิบสาม
ว่า ว่าถ้าฝันเกี่ยวเป็น
แต่ว่าฝันเจียวเล่านี่มันติดโลดอืม
โอ้
คือเพิ่นว่าน่ะอันผีบอกโหนคนบอกขึ้นเนาะ
อ่า
อันคันบอกโหนก็สิเป็น หาสามมันบ่ เนาะจะว่าบ่
โอ
หาสามสามหา
้ อ่า
อืมไปจังซี่นะ
บ่หลายตัวหลาย
แต่ว่าเว้าไปหลายพ่อใหญ่เพิ่นสิว่าหลายตัว
สิบ่มีเงินซื้อ
เออเพิ่นสิบ่มีเงินตามแต่ว่าที่มักๆที่เคยมักติ
เออเออ เฮ้ยตัวไหนแม่
หกห้า
โอ้หกขาพร้อม
เออเลขบ้านเพิ่นหนึ่งหกห้าไหม
โอ้เออเออบ้านเลขที่ที่ว่าเพิ่นไปหานี่
เออเลข เออเลขบ้านเพิ่นน่ะจ้า
เออ
หนึ่งหกห้าบ้านเดิมบ้านเลขที่เก่าเพิ่นนั่นน่ะคันมาเป็นปู่กับย่าก็มีเลขบ้านเพิ่นก็มีแต่หนึ่งหกห้านั่นแหล้วอืม
อ่า เออก็แค่นั้นแหละแม่เอ้ย
เออนั่นละ
สามตัวนี่
สามตัวเนี่ยกันฝันเจียวเพิ่นน่ะปู่กับย่าน่ะ
อืม อืมบ่เนี่ย
ว่าอยู่เฮียนหลังเก่าไหม
ครับ
อ่า ก็ก็เลยว่าเอ้าก็เลยวางสิมันสิบ่ อันคันว่าเก่าเลขตัวเก่ามันสิบ่ย่างอยู่บ่ข่อยเลยวางสินะอ่า
อ่า โอ้อ่าประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ
มันฝันเห็นเฮียนเฮียนก็เฮียนหลังเก่าแต่ว่าเฮียนหลังเก่าแต่ว่า
อ่า
บ่แม่นบ่แม่นอยู่นี่คือจังอยู่ทงหน้าจังซี่นะเป็นโล่งๆเป็นคือจังมีเฮียนหลังเดียว
อ่า อื ม
อันคือจังเพิ่นสิดำให้ดำหน้าเฮ็ดอีหยังอยู่ทงอยู่ทางสินะคนคนก็หลายจังซี่นะ
อื ม อืม
ก็เลยก็เลยว่าเอ้าก็เลยว่าจังซี่เฮียนก็เป็นเฮียนเฮียนเพิ่นนั่นล่ะเฮียนเฮียนเก่าๆหรอกเฮียนบ่หลังใหญ่ดอกสิ
อ่า อืม
ซ้ำคือจังทรงเก่าๆทรงบ่สูงบ่ต่ำซ้ำเฮียน
อืม
เถียงหน้าเฮานี่ล่ะแต่ว่ามันบ่ใหม่จังซี่มันเก่า
อ่า อืมเก่า
มีแต่แนวเก่าๆก็เลยว่าเลขเก่ามันสิบ่ยั่งอยู่บ่ก็เลยว่าจังซี่นะ
อ่า อืม เอาก็อันนี้ก็คือชุด
จ้า
เบื้องต้นชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ
กะ เออกะบอกท่านเด้
อ่า
ฟันธงหรอกเนาะเออ
รอโค้งสุดท้ายรอวันพระอีกครั้งหนึ่ง
เออพุ่นละ ออกวัดมาพุ่นละ
ไปนอนวัดประจำมันบ่แม่ขอพรรษา
จ้าไป เขาพรรษาไปหลายหลายปีแล้วล่ะ
อืม
จ้า
อืม อ่า พี่น้องชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อเนาะแต่ว่าหกสามนี่ อ่า ฝันเห็นยายนั่นใดคือออกตลอด
แม่นคันฝันเห็นยานั่น
อ่า โอ
เพราะว่าเราตายอายุหกสิบสามปี
้ อืม ครับผม อ่าแคปหน้าจอได้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ้านเลขที่ที่ฝันเกี่ยว
จ้านี่ละบ้านเลขที่เพิ่น
อ่าผู้ดาราเพิ่นนอนป่วยอยู่หั่น
จ้า
อ่า ก็หนึ่งหกขาจะลืมตัดเอาพี่น้องเนาะ
จ้า
อืม
ก็ว่ามักเพิ่นนั่นล่ะมักเพิ่นหลาย
อ่า อ
อืมื
ม
จนได้เป็นหยังกันบุญละ
อืมอ่า
อืม
ครับผม อ่าโศกๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับผมใครที่ตามแม่เสมอครับ
จ้า